สถานภาพและบทบาทของมนุษย์ในสังคม สถานภาพหมายถึง ตำแหน่งหรือสถานะที่บุคคลได้รับจากการเป็นสมาชิกของสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดว่าบุคคลนั้นมีบทบาทหน้าที่ต่อตนเอง ครอบบทบาทหมายถึง พฤติกรรมของบุคคลที่แสดงออกโดยสอดคล้องกับสิทธิ หน้าที่ และสถานภาพของตนในสังคม สถานภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด 1. สถานภาพทางเพศ 2. สถานภาพทางเชื้อชาติ 3. สถานภาพทางเครือญาติ 4. สถานภาพทางถิ่นกำเนิด 5. สถานภาพทางอายุ สถานภาพที่ได้มาภายหลัง 1. สถานภาพจากการสมรส 2. สถานภาพความเป็นบิดามารดา 3. สถานภาพทางการศึกษา 4. สถานภาพทางอาชีพ 5. สถานภาพทางการเมือง เกิดจากการที่มนุษย์ในสังคมปฏิบัติตามสถานภาพและบทบาทของตน 1. ทำให้บุคคลเป็นที่ยอมรับของสังคม 2. ทำให้ปัญหาสังคมที่คลี่คลายหรือหมดไป 3. ทำให้บุคคลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 4. ทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 5. ทำให้สังคมและประเทศชาติมีการพัฒนาไปอย่างมั่นคง